เอาสาธุอนุโมทนาลูก มันต้องบอกอย่างนี้นะในอดีตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยการสร้างอิทธิวัตถุมงคลเนี่ยเราก็จะแสวงหา สิ่งอันเป็นมงคลเพื่อเอามาหลอม รวบรวมเป็นชนวนมวลสารแต่สิ่งหนึ่งที่บางคนอาจจะยังไม่รู้และมองข้ามเช่นบางคนเนี่ยได้พระบูชาเป็นพระเก่าสมัยเชียงแสนสมัยอะไรก็ดีสมัยอยุธยาอะไรก็ดีต่างๆนานาที่เป็นพระยังมีความบริบูรณ์อยู่และนำมาหลอมจริงๆแล้วถ้าตามโบราณนะเขาถือว่าเป็นการต้องธรณีสารเพราะเป็นการทำลายพระพุทธปฏิมาที่ยังมีความบริบูรณ์ฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องคือเราต้องมีความระมัดระวังในการที่กระทำคือต้องกระทำพิธีกรรมพลีกรรมทำการพลีทำการบวงสรวงทำการทำน้ำมนต์ธรณีสารเพื่อปะพรมเป็นการบอกกล่าวเพราะพระบางองค์เนี่ยมีเทวดารักษาอย่าว่าแต่พระเลยลูกในอดีตโบราณโบราณเราไปเอาระฆังเราไปเอาค้องโบราณโบราณเอามาหลอมเพราะว่าสมัยก่อนระฆังเนี่ยมันเป็นสำริดใช่ไหมลูกคนโบราณโบราณเขาก็เลยเอามาหลอมเพื่อให้เกิดอิทธิคุณทางด้านกึกก้องกัปนามีชื่อเสียงขจรกระจายอย่างหนึ่งเขาเรียกความเป็นสำริดที่ผลอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมนะลูกนะเทวดาไม่ได้รักษาเพียงแค่พระอะไรก็ตามที่เป็นข้าวของของศาสนาก็ย่อมมีเขาเรียกว่าเทวทัตเทวทัตก็คือเทวดาที่ปกปักรักษาอันของเป็นของศาสนาฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นระฆังค้องหรือพระพุทธรูปก่อนที่เราจะมาหลอมมาทำพิธีกรรมก็ต้องสมควรที่จะทำการพลีกรรมบูชายาเข้าพิธีตามพิสัยจารีตก่อนทำน้ำมนต์ประพรมเพื่อให้เกิดเขาเรียกการผ่อนคลายการเป็นอาถรรพ์ให้จากร้ายกลายดีให้เกิดความเป็นสิริมิ่งมงคลต่อวัตถุมงคลนั้นๆเมื่อวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์มันก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ทั้งนอกและในก็ต้องทำพิธีให้ครบตามครรลองของธรรมตามบรรพชนไม่เกิดผลในทางที่ไม่ดีจะได้เกิดผลเป็นมิ่งมงคลโบราณเขาบอกว่าระฆังค้องเนี่ยมันมีเสียงในตัวมันมีความกังวานในตัวเมื่อนำมาสร้างเป็นอิทธิวัตถุมงคลย่อมส่งผลทางอานุภาพทางความเชื่อระฆังก็หมายถึงกังวานกึกก้องกัปนาตชื่อเสียงโด่งดังระฆังโบราณโบราณเขาทำจากสำริด คำว่าสำริดมันก็เป็นคำแผลงในตัวคือมีความสำเร็จสำเร็จสำเร็จของความปรารถนา